ภาษาไทยใช้ให้คุ้ม ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่าเพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมคำว่าสื่อสารมวลชนคำคำนี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับ สื่อก็คือช่องทาง ให้สารก็คือข่าวสารสาระ ไปสู่หูตาของมวลชน เราหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาหนึ่งฉบับ เราจะเห็นอะไร อย่างแรกแน่นอนการนำเสนอข่าวสาร ข่าวสารเพื่อการรับรู้รับทราบความเป็นมาเป็นไปของสังคม อย่างที่ 2 บันเทิง อย่างที่ 3 โฆษณาประชาสัมพันธ์ อย่างที่ 4 การแสดงความคิดเห็นของผู้ทำสื่อ อย่างเช่นในรูปของบทบรรณาธิการเป็น 4 องค์ประกอบ ซึ่งบางครั้งถ้าผสมผสมกันบ้างก็สนุกดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ์ตูนล้อการเมืองก็เป็นเรื่องของบันเทิง ที่ผสมทั้งเนื้อหาสาระคืออิงกับข่าวสาร แล้วก็แสดงด้วยถึงความเห็นความคิดความเห็นของผู้ทำสื่อ แต่ที่สำคัญบันเทิงต้องนำหน้านะครับ กลับมาสู่ประเด็นที่จริงจังกว่านั้นนะครับ ก็คือระบอบประชาธิปไตยจำเป็นต้องการันตีเสรีภาพสื่อมวลชน ในการนำเสนอข่าวสาร แต่จะไม่มีประชาธิปไตยไหนในโลกนะครับ ที่จะการันตีเสรีภาพของสื่อในการนำเสนอ บันเทิง โฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือกระทั่งความคิดความเห็นอย่างหลังถ้าจะอ้างต้องไปอ้างสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลในการแสดงความคิดเห็นครับ เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนถ้าหากไม่ทำหน้าที่ในการนำเสนอข่าวสารอย่างเป็นกลาง เอาแต่จะออกความเห็นโดยเฉพาะความเห็นที่รุนแรง ยุยง อย่างนี้ไม่ใช่หน้าที่บทบาทหน้าที่ของสื่อที่สมควรจะได้รับการคุ้มครองการันตี ภายใต้ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยครับ คุณผู้ชมครับ ภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับ ละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง รุ่มรวย ภาษาไทยใช้คุ้ม เรามาช่วยกันครับคำว่า สื่อสารมวลชน ใช้คุ้ม สวัสดีครับ